สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูหน่อยนำความรู้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องของการอ่านและการเขียนคำพื้นฐานค่ะ การอ่านและการเขียนคำพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนั้นนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด สามสิบ คำด้วยกันนะคะ ในทั้งปีการศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่สองของเรา เด็กๆจะต้องเรียนรู้คำพื้นฐานทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบแปด คำนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่คุณครูนำคำพื้นฐานมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ สามสิบ คำแรกที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาในบทเรียนนะคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนั้นได้เรียนเกี่ยวกับการอ่านคำพื้นฐาน และการเขียนคำพื้นฐานค่ะ เริ่มจากคำที่ หกร้อย ถึง หกร้อยสามสิบ นะคะ คลิปนี้เราจะเรียนรู้ทั้งหมด สามสิบ คำด้วยกันค่ะ ปลาร้า อ่านว่า ปลออาปลา รออารา ไม้โทรา ปลาร้า ป้องกัน อ่านว่า ปอองอ ปอง ไม้โท ป้อง กออะนอ กัน ป้องกัน ป่าไม้ อ่านว่า ปออาปา ไม้เอกป่า มอไอไม้ ไม้โทไม้ ป่าไม้ ปากกา อ่านว่า ปออากอ ปาก กออากา ปากกา ปิ่นโต อ่านว่า ปออินอ ปิน ไม้เอก ปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต ปุ๋ยคอก อ่านว่า ปออุยอ ปุย ไม้จัตวา ปุ๋ย คออกอ คอก ปุ๋ยคอก ผงซักฟอก อ่านว่า ผอโอกงอ ผง ซออะกอ ซัก ฟออกอ ฟอก ผงซักฟอก ผักกระเฉด อ่านว่า ผออะกอผัก กอรออะกระ ฉอเอดอเฉด ผักกระเฉด ผักกาด อ่านว่า ผออะกอผัก กออาดอกาด ผักกาด ผักคะน้า อ่านว่า ผออะกอผัก คออะคะ นออานาไม้โทนา ผักคะน้า ผักชี อ่านว่า ผออะกอผัก ชออีชี ผักชี ผักตำลึง อ่านว่า ผออะกอผัก ตออำตำ ลออึงอลึง ผักตำลึง ผักบุ้ง อ่านว่า ผออะกอผัก บออุงอบุง ไม้โทบุ้ง ผักบุ้ง ผ่าตัด อ่านว่า ผออาผา ไม้เอกผ่า ตออะดอตัด ผ่าตัด ผ้าขี้ริ้ว อ่านว่า ผออาผา ไม้โทผ้า ขออีขี ไม้โทขี้ รออิวอริว ไม้โทริ้ว ผ้าขี้ริ้ว ผ้าเช็ดหน้า อ่านว่า ผออาผา ไม้โทผ้า ชอเอดอเช็ด หอนออาหนา ไม้โทหน้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้านวม อ่านว่า ผออาผา ไม้โทผ้า นออัวมอนวม ผ้านวม ผ้าปูที่นอน อ่านว่า ผออาผา ไม้โทผ้า ปออูปู ทออีที ไม้เอกที่ นออนอนอน ผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม อ่านว่า ผออาผา ไม้โทผ้า หอโอมอหม ไม้เอกห่ม ผ้าห่ม ผีเสื้อ อ่านว่า ผออีผี สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ ผีเสื้อ ผู้คน อ่านว่า ผออูผู ไม้โทผู้ คอโอนอคน ผู้คน ผู้ช่วย อ่านว่า ผออูผู ไม้โทผู้ ชออัวยอช่วย ไม้เอกช่วย ผู้ช่วย ผู้ชาย อ่านว่า ผออูผู ไม้โทผู้ ชออายอชาย ผู้ชาย ผู้เฒ่า อ่านว่า ผออูผู ไม้โทผู้ ทอเอาเทา ไม้เอกเฒ่า ผู้เฒ่า ผู้ร้าย อ่านว่า ผออูผู ไม้โทผู้ รออายอราย ไม้โทร้าย ผู้ร้าย ผู้ให้กำเนิด อ่านว่า ผออูผู ไม้โทผู้ หอไอไห ไม้โทให้ กอำกำ หอนอเออดอเนิด ผู้ให้กำเนิด คำนี้จะเป็นคำที่พิเศษนิดหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆต้องจำนะคะ คำว่าเนิดนั้นออกเสียงเหมือนตัวหอหีบเป็นอักษรนำค่ะ เด็กๆต้องจำนะคะ คำนี้เราจะอ่านว่าผู้ให้กำเนิดค่ะ ผู้ใหญ่ อ่านว่า ผออูผู ไม้โทผู้ หอยอไอใหญ่ ไม้เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ ฝักบัว อ่านว่า ฝออะกอฝัก บออัวบัว ฝักบัว ฝาชี อ่านว่า ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ฝึกหัด อ่านว่า ฝอ อึ กอ ฝึก หอ อะ ดอ หัด ฝึกหัด เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำพื้นฐานทั้ง สามสิบ คำที่ครูหน่อยได้นำมาให้เด็กๆนั้นได้ฝึกอ่านนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆได้ฝึกเขียนด้วยนะคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านและฝึกเขียนให้คล่องเลยนะคะ เราจะได้อ่านคำพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่สองของเราได้นะคะ ที่คุณครูนำมาวันนี้ สามสิบ คำแรกนะคะ คุณครูจะพยายามสอนเด็กๆให้จนครบตามจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบแปด คำที่เป็นคำพื้นฐานของ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองของเรานะคะ ฝึกอ่านเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ